สวัสดีครับช่างแบงค์กล่องซิ่งครับช่างแบงค์34ครับ อย่าลืมนะฮะวันที่ 7 ที่ 8 นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่เชียงใหม่นะ กันยานะฮะ 7-8 กันยานะครับ ช่างแบงค์ขึ้นเหนือฮะ คุณมาศครับเป็นรถ All New 2.5 VGS ปี 12 นะ ตัวแรกๆเลยนะครับ หล่อมากเลย กระจังหน้าโครเมียมนะตัดไทเทแล้วก็ล้อลายขอบ 20 หล่อๆเลยนะครับ ก็รถคันนี้เดิมสนิทเลยนะครับ เดิมสนิทเลยไม่เคยเจอกล่องมาเลยวันนี้ มีกล่องใบหนึ่งนะที่ผมจูนบ่อยๆเลยมาหลายปีแล้วนะครับ ใบนี้ฮะวันนี้มาติดตั้งคิ้วขอบแดงกันนะครับ ตัวนี้เป็นคิ้ว V2 นะ ต้องติด password นะถึงจะจูนได้นะครับ ก็ ปรับได้ 2 โหมดนะครับ ปิดเปิดกล่องได้ 100%นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสวัสดีครับคุณมาศ
ครับผม
ใส่วัด boost มาแล้ว ของเดิมวัด boost ขึ้นเท่าไหร่ครับ
19ครับ
19 นะ 19 นะครับ วันนี้จูนโหมด 2 ไป boost เท่าไหร่ฮะ
26ครับ
25 26 นะครับ โบลูกนี้ก็รับ boost ได้ประมาณทัก 30 ปอนด์นะสำหรับ 2.5 VGS นะ แล้วก็ปิดกล่องเป็นรถเดิมๆได้ มาดูโหมด 2 กันนะครับ มาดูโหมด 2 กัน แม่ผมชอบล้อลายนี้จริงๆฮะ ยางดีสตินะฮะ ท่อเป็นท่อปลายไดสีของ Starlight นะครับคุณมาดเบิ้ล เบิ้ล นะครับ เบิ้ลไม่ตัดนะสำหรับดารางใบเดียวนะ บางคนถามว่าเอ๊ะผมใส่กล่องสีขาวมาทำไมมันเบิ้ลไม่ตัดนะยังไงก็ไม่ตัดนะฮะมันเป็นดารางนะฮะไม่ใช่ยกหัวฉีดนะเดี๋ยวลองเปลี่ยนโหมดกันคุณมาปิดกล่องเป็นรถเดิมๆกดทีหนึ่งสองที่นะครับ แล้วลองเบิ้ล นะ ปิดกล่องได้นะครับ ไม่มีควันด้วยนะครับ สไตล์ของด้านล่างก็จะมีควันเฉพาะตอนออกตัวเกียร์1เกียร์2อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดูโหมดการใช้งานนะฮะ off นะฮะโหมด1นะครับ แล้วก็โหมด2นะครับ ขอบคุณคุณมากนะ อยู่34ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ